สวัสดีครับพบกับผมจงใจฟ้าริมคลองเรสซิ่ง คลิปนี้ ว่างเกินนะครับ ฟ้าก็เปิดแล้วแดดก็ร้อนนะครับ ฟางยังใช้งานไม่ได้นะครับเพราะว่า มันยังเปียกใต้อยู่นะครับก็ ว่างนะครับวันนี้ ไม่มีอะไรทำครับนี่เช็คเครื่อง พ่นสีแต่งเพิ่มนะครับนี่ เผาแดงยันเผานะครับ ก็ทำความสะอาดจอดนะครับเพราะว่า น้ำก็เยอะฝนก็ตก ก็มาถ่ายคลิปเล่นๆนะครับ ไม่มีอะไรทำนะเพราะว่าปกติแล้วจะได้ขับรถแล้วทีนี้ไม่ได้ขับเป็น เงาๆเป็น มาลองมาแรง มาดูกันว่าทางเรสซิ่งเขาทำอะไรนะครับ <laughs> ได้รถมาใหม่นะครับ ซื้อมานี่ขี่ได้นะครับ พอเอามาล้างแล้ว สตาร์ทไม่ติดนะครับ <laughs> น้ำนี่เต็มฝั่งจานเลย จานไฟนะครับ ดูครับเอาออกไปแต่น้ำ เพราะว่ามันทะลุ
ไม่ใช่ปัญหาครับ
มันเป็นรูครับเล็กแก ล้างเต็มที่ยังไงน้ำมันเลยเข้า ชุดสีที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับนี่ เดี๋ยวพามาดู รถริมคลองนะครับ ผมก็ทำการนี่ ถึงเจ้าคันนี้ ติดแล้วแต่ไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูเป็นเพราะอะไร ก็คือรถคันนี้ตั้งแต่เรียนจบแล้ว ไม่ได้ขี่เลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับเปิดเบาะ เดี๋ยวเปิดเบาะให้ดูนะครับ คะแนน เรียบร้อยครับ สภาพอย่างใหม่ข้างในอย่างกังนะครับ ก็คือ รถมันจอดนานแล้วทีนี้สนิมมันกินถังนะครับ ต้องล้างถังไม่งั้นก็ซื้อใหม่นะครับเพราะว่าถังมันมีแต่สนิมเลย ก็ว่าจะเอามาขี่เล่นนะครับแล้วทีนี้มันขี่ไม่ได้ ใช้คันประจำนะครับตัวนี้แหละสมัยเรียนมัธยมนะครับรถคันแรก ก็ทำการใส่แม็กใส่อะไรขี่เดิมๆสบายใจกว่านะครับเบาะก็นุ่ม
ทำไมฉันมันกระติดแต่วะ
เอาลองเบิ่งเป็นติดบอ
จะสามแล้ว
สู้เจ้าทองคำไม่ได้นะครับตอนนี้เดี๋ยวจะสตาร์ทฟังเสียงให้ดู
เนี่ยจะจับได้ตรงไหนวะ
<laughs> มาลุ้นกันว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับ คือว่าตั้งขาตั้งสองขา เอ๊ะมันได้ฝืนวะเนาะ
จะได้ขี่มินิวันนี้รถมาดีๆครับ มาอยู่กับเราก็
เจ๋ง
เอาพี่ตัว
1200ไปคันนี้
เป็นมันมีสามตัวเลยแบบนี้ ตัวนี้เอา
ตัวเงามันก็อยู่ตัวผีหรือเปล่าพี่
ลืมมา ตัวนี้ตัวสั้น
ใจเย็นเดี๋ยวมันจะตื่นดอก
ยาว พอมาขี่ได้ครับ สาระอย่างดี
โอ้ปิด เอา มาลุ้นกันครับว่ามันจะตื่นหรือเปล่า
ถ้าไม่ตื่นก็เจ๊งนะครับ คงไม่ขายทอดตลาด
<laughs>
ตลาดมืดแยกอะไร
ราคาโจรวะคันนี้
รา
1200
คามิตรภาพครับ 5,500 ครับ
โอ้
ภาพใหม่เอี่ยมชุดสีใหม่ครับยังไม่ได้ใส่ครับชุดสีใหม่
อันนี้มันคือซี่เนี่ย
โอ้ยนี่น็อตยังไม่ได้ขันครับ นี่คือเปลือยสภาพอยู่ครับ
ยังพอเหลือซากที่จะได้เรียกว่ามันรถดิ
รถในตำนานครับหายากครับเรียบร้อย
เป็นดำหน้าครับตัวนี้เรียบร้อยดำหน้า
รถในตำนานครับหายากครับไม่ค่อยมีแล้ว
ก็ไม่ขี่กันแล้ว
เรายังขี่เพราะว่าเราทุนน้อย
โอ้ อย่างนานไปตอนสตาร์ทเลยแล้วกันครับ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว <laughs> ติดอีลีวะ
ได้ครับ เป็นตำนานครับ
เอาไปยกล้อเบิ้งเอาไปขี่เบิ้ง
เครื่องดีครับเครื่องดี ไม่มีควันครับ
เฮ้ยเกือบว่าหลอด ฝั่งจานไฟมันเปียก
ธรรมดาครับ
ติดเสยวะ
ชุดสี ใช้ตัวเดิมเหมือนครับของแท้เราสั่งชุดสีใหม่มาแล้วครับ เดี๋ยวได้ดูโฉม เดี๋ยวนี้คลิปซ้ายเราทำอยู่
เอ้ยอยา
ครับ
ก็ติดแล้วนะครับไปดูที่ช่องทางเรซซิ่งได้เลย ว่าแกจะทำอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นเบื้องหลังเฉยๆ
ถ้าไม่จบจะขายทิ้งครับ
เบื้องหลังเบื้องหลัง
เบื้องหลังครับ
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากติดตามช่อง TOEY FAST ริมคลองเรสซิ่งด้วยนะครับ
เบ้